สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะแล้วห่างหายกับการไปทำ react มากเพราะว่าช่วงนี้กินมีงานเยอะมากสภาพก็คือเลิกเรียนเพราะว่านี่ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะทุกคนด้วยความที่เรามารอ comeback ใจ comeback ของ Mino นะคะเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่สามแล้วทุกคน To Infinity yes To Infinity To Infinity yes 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 เพลง title คือเพลงแชงซึ่งมีทั้งหมดสิบเพลงทุกคนคือเป็นแบบจุกจิกจุกๆเลยมันแบบจุกๆเลยทุกคนก็ ไม่อยากให้เสียเวลานะทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไป หูสีผมพ่ออะ ชอบมากเลยเสียงเสียงกีตาร์ปะน่าจะใช่
너 어디서 왔는지 혹 시 우주
โอ้โห โอ้ my god
Yo 야단 표정으로 what the fuck say 잘 안 들려
ช่วงนี้ วาย จี เขาอินอะไรแบบนี้ไหม เอ็ม วี หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นโทนอะไรเงี้ยตั้งแต่ของ
공약하면 되니
ของใครนะ อักมู
정하는 충분하다니까
ที่รู้สึกว่ามันจะเป็นโทนอะไรแบบเนี้ย
날아 들어간다 붕붕 아름다워 안 아까워 money's power 선물아니라고 넌
ความคาวบอยอะชุดอะไรเงี้ย
라고 받아줘 준비 장전 그리고 발사
ว้ายมันสวยมากเนี่ย วาย จี เริ่มใช้ ซี จี แล้ว แต่เป็น ซี จี ที่แค่แบบเล่นๆนิดหน่อยแต่อะไรเงี้ยมันก็สร้างแบบโอ้มันเลิศ วาย จี มันเลิศ โอเคเฉลยแล้ว Game over โอ้ย เอ็ม วี สวยมากเลยชอบอ่ะ
즐기면 되고 보석을 래퍼들처럼 온몸에 뱅뱅 두르고 부르고 블랙 택시만을 그리고 식사는 미슐랭으로 그 모든 계산은 나의 credit card로 모든 게 불필요해질 때까지 무조건 일십
โอ้
Like get money
โอ้เป็นโนหล่อมาก
영원히 그 대신해줘 나의 꾀꼬리 너 등 보이면 바로 back
สีผมสุดยอดที่สุดแหละ
안 아까워 money's power 선물아니라
โอ้
그냥 내 마음
ทุกคนขอโทษแจ้งเตือน
받아줘
หูยสวยมากเลยอ่ะ
그리고 발사
เฮ้ยทุกคน ขอโทษที่ไม่ได้ปิดแจ้งเตือนนะทุกคนนั่นน่ะชอบตั้งไว้แล้วมันแบบ โอ้ยมีสวยมาก อันนี้เหมือนยาสวีเดนขอโทษ โอ้ยน้องหมา
언제까지 해야 되니 날 피하지 말아 더 상처받고 싶지 않아.
อื ม สวยมากเลยอ่ะ
해도 다시 넌 내 가슴에
อ๋อ วาย จี เล่นใหญ่มากชอบชอบ เอ็ม วี วาย จี มากเลยชอบอะไรแบบนี้แหละ อ้า ชอบอ่ะ โอ้ย อ๋อ แทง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  โอเคทุกคนเอาจริงอ่ะกรีนเพิ่งมารู้จักไมโน่ เมื่อ ไม่นานมานี้เองนะจริงๆแล้วกรีนอ่ะฟังไปย้อนฟังแบบเพลงทุกเพลงเพราะว่า พอมามามาชอบ Treasure ใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ด้วยความที่ Treasure อ่ะปลาบปลื้มในรุ่นพี่ในค่ายมากทุกคนเอาจริงรู้จักทุกวงใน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  วาย จี เลยแต่ว่าด้วยความที่เราแบบเพิ่งมาแบบตามจริงๆอ่ะจังหวะที่เขาปล่อย เพลงโทมังกะ Run Away ทุกคนโทมังกะด้วยนะ Run Away อ่ะคือตอนนั้นกรีนอ่ะ ก็ฟังนะเพราะแบบมันเจ๋งมากทุกคนเราแบบเราแบบ ต่างกันคือกินก็ชอบฮิปฮอปของของเกาหลีมาตลอดแล้วกินก็เสพผลงานแบบเกาหลีเยอะมากอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้แบบเพราะมันแบบเพิ่งมาเสพหนักๆก็ช่วงแบบปีสองปีที่ผ่านมาเลยแบบเสพหนักมากเพราะปกติคือแบบไม่ได้ขนาดเนี้ยทุกคน โดย สไตล์การแรปไมโน่คือแบบมันชัดเจนมากเลยอะถ้าเรารู้จักดู verse สองอะไรเงี้ย verse สองที่เข้าแบบแรปรัวจังหวะนั้นคือแบบไมโน่นี่แบบนี่แม่งโคตรไมโน่แล้ว เอ็ม วี ก็คือแบบสวยมาก ช่วงนี้ วาย จี น่าจะอินอะไรแบบเนี้ยเพราะรู้สึก เอ็ม วี หรือตัวสไตล์ เอ็ม วี จะออกมาแบบอะไรแบบเนี้ย ตั้งแต่ของใครของอัพมูของอัพมูก็จะแบบโทนหรืออะไรเงี้ยคล้ายๆสีนะแบบเฉดสีอะไรเงี้ยคิดว่ามันคล้ายๆกัน ดีอะไมโน่หล่อมากเลยอะทุกคนแล้วเพลงดีมากด้วยนะดีมากเลยอะแบบแบบคือแบบสมการรอคอยแล้วเพลงในอัลบั้มสิบอัลบั้มแบบกินปากแล้วกินชอบเพลงอะไรอะเอาจริงกินชอบทุกเพลงเนี่ยแต่เพลงดีมากเพลงไมโน่ดีมากดีแบบดีมาตลอดแล้วแบบดีทุกเพลงแก get ป่ะเฮ้ยเราชอบอะแชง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 ยิงเลยยิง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  เราจะดูเวอร์ไปไหมแต่โดยส่วนตัวเราเราชอบมากเลยนะ แต่มันจบเร็วว่ะเราไม่ชอบเลยมันจบเร็วไปอ่ะ แชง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 แล้วตอน preview เพลงกินฟังทุกเพลงเลยนะชอบมากเลยอะแล้วก็นี่รอฟังกับบ๊อบบี้ที่ feat กับบ๊อบบี้อยู่แล้วก็ กับบ๊อบบี้เดือดเพลงนี้ต้องเดือดแน่ๆเลยรู้สึกได้ถึงความเดือดอะเออ ชอบมากชอบมาก Question Mark ก็เพราะเอาจริงเพลงเพราะทุกเพลงเลยอะแล้วมันแบบมีเพลงเศร้าอะคือแบบไม่ไม่ต้องเศร้าแบบเศร้าแบบเศร้าอะแก get ปะดีอะชอบมากเลยอะแต่มันจบเร็วไปป้าเราแบบ เราไม่ถูกใจตรงมันจบเร็วอะเรารู้สึกว่ามันเรายังรู้สึกไม่เอมอะ ยังไม่ทันได้ฟังอะไรเลยแบบฟังเสียงไมโน่ก็คือแบบ ชอบจังหวะที่แบบกล่องของขวัญตกลงมาสวยมากแบบสวยมากแก get ปะแล้ว inner ดีมากเลย แล้วก็แบบมีธงไมโน่ด้วยแบบ แกแบบสุดยอด number one ปรบมือ ไมโน่ดีมากทุกคนที่อยากให้ฟังเพลงไมโน่เยอะๆนะเพราะเพลงไมโน่คือดีทุกเพลงจริงๆอะคือแบบถ้าใครชอบฮิปฮอปอะไรเงี้ยแบบฟังเคป๊อปอะไรเงี้ยแบบดี เยี่ยม ถูกใจ ดีทุกคนดีจริงๆชอบมาก ชอบจริงๆนั่นแหละ inner มันไม่แผ่วเลยมันชอบจริงนะ สีพงสีผมไมโน่คือกี้น่ะรอไมโน่ตั้งแต่ที่เขาบอกว่าเออไมโน่กำลังเตรียมอัลบั้มเทเชอร์กำลังเตรียมอัลบั้มก็เลยโอเค โอเค แล้วไมโน่คือแบบเร็วมากทุกคนแบบจบคอนเสิร์ตแล้วก็ประกาศเลยอะไรเงี้ยดีมากอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะทุกคนถ้าใครชอบ reaction นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กินด้วยนะคะแล้วเราก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย